อันนี้เขาจะลอกคราบออกไปแล้วนะครับ นี่ ลอกคราบออกไปแล้วก็บินไปแล้วนะครับ นี่อีกตัวนึงนะครับ อันนี้เรามาช้าไป ไม่ทันนะ หากันต่อไป เจอแต่คราบที่มันลอกไปแล้วนะพี่น้องนะ มีทิ้งคราบไว้อย่างเดียวนะครับ เจอเนี่ยเยอะมากเลยนะ แต่ยังไม่เจอตัวอ่อนมันนะพี่น้อง หากันต่อไปครับ เนี่ยเจอแต่คราบมันที่มันออกไปแล้วนะพี่น้อง ผมไม่แน่ใจว่าผมมาผิดเวลาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เกือบ 2 ทุ่มแล้วนะครับ มาเจอแต่คราบมัน ไม่เจอตัวอ่อนเลย ไปไสเบิด ตรงนี้สองคราบเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันออกไปวันนี้หรือว่าออกไปหลายวันแล้วนะ แต่มาแล้วเจอแต่คราบมันอยู่อย่างนี้นะพี่น้อง สงสัยผมมาดึกเกินแล้วครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะพี่น้องครับ ว้าย เดี๋ยวค่อยมาใหม่วันหลังพี่น้อง น้อง อันนี้ตัวอะไรครับ โอ้ เป็นอีกัวน่าหรือเปล่าครับ นอนหลับอยู่อย่างนี้เลยนะครับ โอ้ เป็นตัวอะไรครับพี่น้อง อีกัวน่าไหม แล้วผมมาเจอนี่ครับ เขาลอกคราบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นตัวแก่แล้วนะครับ แล้วก็มีปีกแบบนี้แล้วนะ พร้อมที่จะบินแล้วนะพี่น้อง โอ้ เสียดาย เรามาหาตัวอ่อนครับ อันนี้เขาลอกคราบออกจากคราบที่เห็นเยอะๆ นะครับ แล้วก็จะเป็นปีกแบบนี้แล้วนะ ใช้เวลาแค่ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว เราก็จะบินเป็นจั๊กจั่นไปละ นี่แหละ ตัวจั๊กจั่นที่แก่แล้วนะฮะ ฮู้ จัดไปพี่น้อง เจอแล้วนะครับ นี่อ่ะพี่น้อง เขาเรียกว่าจั๊กจั่นอ่อนนะครับ เจอแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเขาจะลอกคราบแล้วก็จะเป็นตัวแก่แล้วก็บินได้นะ ตัวนี้ยังอ่อนอยู่นะ นี่จับขึ้นมา นิ่มๆ แบบนี้ ใครเคยหาบ้างครับอันนี้ ต้องจัดไป นี่นะครับ ได้ตัวเดียวพี่น้อง เดินจนขาลากเลย เนี่ยตัวอ่อนของเขา อันนี้ปีกเขายังไม่ออกเลยไหม ถ้ามันแตก ลอกคราบออกมาแล้วมันจะเป็นมีปีกเหมือนตัวที่เห็นล่าสุดนะครับ ก็ได้ตัวเดียวนะ วันหน้าเดี๋ยวมาใหม่ แล้วจะมาแต่วันหน่อย วันนี้มา ผมมา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มนะ ใช้เวลาตัวนี้ก็เลยไม่เห็นนะครับ เอาใหม่พี่น้อง เอา